TikTok คนไทยเราเนี่ยลืมง่าย วัฒนาอัศวเหม เจ้าพ่อใหญ่สมุทรปราการเนี่ย แกโคตรโกงเลยในทุกเรื่องอ่ะ ไม่ว่าจะเรื่องสั่งฆ่าคนสั่งอุ้มเป็นอันคาโปนกันเลยทีเดียวล่ะครับ ถามว่าผมรู้ได้ยังไงก็ผมเป็นคณะกรรมาธิการการปกครองตำรวจ ได้รับคำร้องเรียนจากประชาชนเยอะแยะ รวมถึงโครงการทุจริตการจัดซื้อที่ดินคลองด่าน คำถามแรกก็คือว่าคนแบบนี้เนี่ย มันมาเป็นรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยได้ยังไงก็พอกายชาดาไทยเศรษฐ์ ก็เพราะว่านายชั่วมันช่วยกันส่งเสริม ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพโครงการคลองด่านมหากาพย์เนี่ย ไอเด็กรุ่นหลังมันไม่รู้เรื่องหรอกว่าคนที่กำลังนั่งอยู่เนี่ยเป็นตัวเจาะข้อมูลทั้งหมด ร่วมมือกับคุณเฉลาชิมทองคุณดาหวัน วัฒนาไม่กล้ามายิงผมหรอกเจอผมแกก็ยัง ยิ้มแย้มแจ่มใสอยากจะจับไม้จับมือพอๆกับสมชายคุณปลื้ม แต่คนพวกนี้เขามีนักเลงอย่างหนึ่งแน่จริงมึงเอากูเข้าคุกให้ได้ แล้วก็ในที่สุดก็เข้าคุกจริง แต่ว่าคุกต่างประเทศคือแกหนีไป กรรมก็เจอที่ลูก จนตวัดอัศวะเหมแล้ว คนชั่วจริงคือ นายกรัฐมนตรีชวนหลีกภัยโครงการคลองด่าน 23,700 ล้านที่คุณเฉลาทิมทอง ผมบอกว่าคุณชวนหลีกภัยชั่วเพราะอะไร เรื่องแรกก็คือว่าไปเพิ่มงบประมาณในขณะที่คณะกรรมาธิการของสภาผู้แทนราษฎร กำลังเจาะลึกไปเลยว่ามันทุจริตกันจากต่างประเทศจะควักไส้มดลูกทะเลแมนโกรฟ โดยจะเอาน้ำดีลงไปทำลาย แพลงก์ต้นพืชแพลงก์ต้นสัตว์พูดไปมันไม่รู้เรื่องเลยประเทศไทยเพราะไอ้ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ที่มาเป็นที่ปรึกษาโครงการมันบอกว่าป่าชายเลนเป็นแค่หญ้าคาเนี่ยอุบาทว์ สุวิทย์คุณกิติเป็นพยานได้รัฐมนตรีวิทยาศาสตร์ อาทิตย์อุไรรัตน์เนี่ยก็ชั่วคนที่สองอ่ะ รู้อยู่แล้วว่าผมอภิปรายแรงในคณะกรรมาธิการสภาแกยังไปเพิ่มงบประมาณให้อีก 8,000 ล้าน ยิ่งพันมนสิการคนแรกสุวัฒน์ลิปตาพันลบคนแรก แล้วก็ชั่วยาวกันมาเลยครับจนกระทั่งถึง 23,700 ล้าน มันไม่เห็นคุณค่าของภาษีราษฎรหรอกเพราะมันรู้ว่ากันแล้วไอ้ตระกูลพวกนี้มันเป็นใหญ่ต่อเนื่อง คุณชวนชั่วครั้งที่สองแกเป็น นายกรัฐมนตรีเพราะว่าหูเห่ายิ่งพันมนสิการนะหักสมัครสุนทรเวชเห็นไหมครับ ไอ้สังคมนี้มันไม่รู้เรื่องอะประวัติศาสตร์นี่สากรโคสิตรัตน์ ประธานตรวจการจ้างทั้งหมดซื้อที่ดินถม คลองด่านเนี่ยอยู่ในทะเล500 ไร่